กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าวนะครับ ถ้าชื่นชอบการนำเสนอข่าวก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ เอาไว้ได้เลยนะครับเราจะมาติดตามสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับซึ่งต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าในที่สุดแล้วจะเดินหน้าไปสู่การปะทะกัน ในระลอกที่สองหรือไม่นะครับซึ่งถ้าดูจาก อุณหภูมิของสถานการณ์นั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับแต่จะมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะครับคืออยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะว่าตอนนี้สื่อของเขมรเนี่ยหลอนไปหมดแล้วนะครับ สื่อของเขมรเนี่ยออกมานำเสนอข่าวแล้วนะครับ ว่าทางกระทรวงต่างๆของประเทศไทยได้มีการเตรียมความพร้อม นะเหมือนกับช่วงการสู้รบระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสื่อเขมรเนี่ยตีข่าวกันใหญ่เลยนะครับก็คือหลอนจัดเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะฝ่ายไทยเองก็แน่นอนแหละครับวันนี้ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติ อนุมัติให้กองทัพสามารถใช้ปฏิบัติการทางทหารตอบโต้ กัมพูชาได้เลยนะครับ ส่วนกองทัพภาคที่สองจะปฏิกองทัพภาคที่สองกองกำลังสุรนารี จะปฏิบัติการตอบโต้กันแบบไหนเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กำลังลุ้นกันอยู่เพราะว่าก็ผ่านมาวันกว่าๆแล้วนะครับที่ทหารไทยของเราเสียขาข้างที่เจ็ดไปนะครับ ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่เอาตรงนี้ก่อนนะ วันนี้ชัดเจนนะฮะว่า เราไปตรวจสอบพบว่าทหารเขมร ได้รื้อลวดหนามเข้ามาวางทุ่นระเบิด ในพื้นที่ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจริงนะครับ ระเบิดของเขมรเนี่ยเป็น พี เอ็ม เอ็น สอง นะครับ มันวางทั้งหมดเนี่ยสี่ลูกวิธีการวางระเบิดของเขมรเนี่ยนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็คือมันจะวางเรียงกันไปข้างหน้า วางเรียงกันไป ไอ้จุดเนี้ยมันวางทั้งหมดเนี่ยสี่ลูกนะสี่ลูก อ่าลูกหนึ่งเนี่ยก็จะห่างกันหนึ่งเมตรเข้าใจไหมลูกหนึ่งก็จะห่างกันหนึ่งเมตร เพราะว่าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ยเขาไปตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าอีกสามลูกเนี่ย ยังไม่ได้ทำงานก็ขุดขึ้นมา แล้วก็ใหม่เอี่ยมเลยนะใหม่เอี่ยมเป็นของใหม่ชัดเจนเพราะนั้นอีนางมาลีไอ้กระทรวงกระทรวงการต่างประเทศของเขมรอะไรก็ตามแต่ฮุนเซนเนี่ยนะบอกว่าเป็นระเบิดเก่าตกค้างมาตั้งแต่สมัยสงครามเขมรแดงอันนี้คือตอแหลละ อันนี้คือโกหกหน้าด้านๆของแม่งใหม่เอี่ยมขนาดนั้นเขมรแดงแม่งสู้รบกันมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะครับมันจะใหม่เอี่ยมขนาดนั้นได้อย่างไร และที่สำคัญมันไม่ใช่เส้นทางป่ารกทึบนะ มันเป็นทางคนเดินน่ะ มันเป็นทางที่มีการเคลียร์แล้ว นะมันเป็นเส้นทางเลยเป็นถนนดินแดงชัดเจนเลยนะครับเออเป็นถนนดินชัดเจนเลยเพราะฉะนั้น ทหารก็เดินตรงนี้บ่อยแล้วนะครับ มันวางเรียงกันสี่ลูกนะคือถ้าสมมุติว่าเดินพาเดินข้ามลูกแรกไปได้ก็อาจจะไปโดนลูกสองถ้าโดนข้ามลูกสองไปได้ก็อาจจะไปโดนลูกสามหรือว่าลูกสี่ มันวางทั้งหมดสี่ลูกเรียงกัน แล้วก็มีหลักฐานการรื้อลวดหนาม ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ต้องเถียงกันละ ไอ้นางมาลีแม่งก็ตอแหลเป็นประเทศแห่งการโกหกตลบตะแลงตอแหลเชื่อถือไม่ได้นะครับระเบิดใหม่ขนาดนั้นเส้นทางเป็นทางคนเดินขนาดนั้น แล้วก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วที่ผ่านมาเก็บกู้เคลียร์หมดแล้วปลอดภัยแล้ว มีการรื้อลวดหนามเข้ามาชัดเจนแล้วก็วางเป็นแนวชัดเจน ก็คือมันลอบกัดชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกนะฮะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมครับเมื่อตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีอนุทิน ก็ขึ้นไปบนภูมะเขือนะครับแล้วพอประเด็นสำคัญเนี่ยคือนายกอนุทินเนี่ย กับกองทัพเห็นหลักฐานแล้วไงคือตอนประชุมสภาความมั่นคงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นหลักฐานชัดเจนแต่พอลงพื้นที่นะครับเห็นหลักฐานชัดเจนเห็นเส้นทางเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันรับไม่ได้ เพราะเมื่อเห็นชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับก็คือมึงลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดของใหม่ชัดเจนเลยทั้งๆที่ลงนามปฏิญญาสันติภาพต่อหน้าอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาไปแล้วนะ นะ นายกรัฐมนตรีอนุทินก็เลยประกาศกร้าวว่า สันติภาพมันจบแล้วครับ ไม่ใช่แค่ระงับแล้วนะคุณผู้ชมคือตอนเช้าเนี่ยที่ประชุมสภาความมั่นคงคือยังไม่ได้เห็นหลักฐานทั้งหมด คุณผู้ชมเข้าใจว่าฮะเพราะว่ามีการตรวจสอบว่าเอ้ยมันเป็นของเก่าของใหม่มันเป็นอะไรยังไงพอตรวจสอบทุกอย่างมันชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ว่ามันเป็นของใหม่ แล้วมึงตั้งใจ ละเมิดแหกกฎข้อตกลง จี บี ซี เจ บี ซี อาร์ บี ซี แล้วก็ปฏิญญาสันติภาพชัดเจน ทั้งๆที่ตกลงกันแล้วทั้งๆที่คุยกันแล้วมึงก็ยังคงสันดานโจรเนี่ยนะไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย จากตอนเช้าบอกว่าระงับนะระงับข้อตกลงสันติภาพจำได้ใช่ไหมครับพอตกค่ำอนุทินบอกว่ามันจบแล้วสันติภาพแล้วก็ฉีกทิ้ง ปฏิญญาไปเลยก็ว่าได้เอาว่าง่ายๆคำว่าระงับกับคำว่ามันจบแล้วเนี่ยความหมายไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมเข้าใจความหมายใช่ไหม ตอนสายๆเนี่ยมติสภาความมั่นคง ใช้คำว่าระงับเนี่ยมันยังดูเบาเลย แต่พอตก เ, เย็นเนี่ย บอกว่า ไม่ใช่แค่ระงับละนะครับเป็นการ มันจบแล้วสันติภาพโอเคนะ พอคุณอนุทินบอกว่าเฮ้ยมันจบเลยนะ นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วแบบนี้เนี่ยไม่กลัวว่าเขมรมันจะไปฟ้องพ่อมันเหรอ ก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คุณผู้ชมครับ อนุทินเองก็ชัดเจนนะฮะบอกว่าไม่มีความจำเป็นต้องรายงานทรัมป์แต่ถ้าทรัมป์ถามมาก็ต้องอธิบายไป ว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเรื่องไอ้ลักลอบวางทุ่นระเบิดเนี่ยแต่ไม่มีความจำเป็นต้องไปบอกทรัมป์ต้องไปแจ้งทรัมป์ไม่ได้รับทราบ เพราะประเทศไทยก็มีอธิปไตยเป็นของตนเอง เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครเอาว่ากันตามตรงเลยเราไม่ได้ไปละเมิดปฏิญญาสันติภาพเขมรละเมิดวางทุ่นระเบิดทหารไทยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปบอกทรัมป์หรือต้องไปง้อต้องไปเกรงใจใครเอออันนี้ชัดนะ เพราะเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นน่ะ นะเราก็มีอธิปไตยอ่ะเราก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคนน่ะ นะที่เขมรมันทำแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็พูดกับทหาร ที่ประจำการอยู่บนภูมะเขือ ว่าหลังจากนี้เราจะทำในสิ่งที่เราต้องทำ โดยไม่ต้องไปขอใครโดยไม่ต้องไปแจ้งใคร เราจะต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำเพื่อปกปัก อธิปไตยของประเทศแล้วก็รักษาชีวิตและก็ความปลอดภัยของทหาร คุณผู้ชมฟังดีนะ ตอนเช้าเนี่ยที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ ใช้คำว่า อนุมัติปฏิบัติการทางทหาร ก็คือพูดง่ายๆใช้ภาษาทางการเหลือเกิน อนุมัตินะอนุมัติปฏิบัติการทางทหารใช้ภาษาแม่งทางการมากก็คือยังเกรงๆอยู่อะแต่พอไปถึงภูมะเขือเนี่ยไม่ไม่เกรงละ ก็คือบอกว่าไม่ได้บอกว่าปฏิบัติการทางทหารนะพูดง่ายๆก็คือกูจะทำตามใจที่กูเรียกร้องอะ กูจะทำในสิ่งที่กูต้องทำ กูไม่ต้องไปขอใครกูไม่ต้องไปถามใครเพราะมึงทำกับกูแบบนี้ และมันจบแล้วสำหรับ ปฏิญญาสันติภาพอันนี้คือท่าทีนะจากตอนเช้ามาถึงตอนเย็นเนี่ยมันดูขึงขัง มันดูเอาจริงเอาจังมากขึ้นแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นการไปพูดต่อหน้าทหารที่อยู่แนวหน้าหรือเปล่าเพราะว่านักการเมืองบางครั้งเองก็ นักการเมืองบางครั้งเองก็คำพูดคำจาเขาเก่งอ่ะ นักการเมืองคำพูดคำจาเขาเล่นได้หลายบทน่ะนักการเมืองคือพอพูดกับนักข่าวก็อาจจะพูดอีกแบบนึง แต่พอไปอยู่แนวหน้าพูดกับทหารเขาก็ต้องพูดแบบภาษาทหารเขาก็ต้องพูดแบบปลุกใจส่วนมันจะเชื่อได้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันอยู่ที่การกระทำนะ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายกก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อไปเยี่ยมทหารที่ขาขาด นายกปาดน้ำตาเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือร้องไห้ออกมา ร้องไห้ออกมา คนก็สงสัยอีกอ่ะ คืออยู่ทำเนียบก็มีก็มีท่าทีแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ มีท่าทีแบบหนึ่งพอไปอยู่บนภูมะเขือ ก็มีท่าทีอีกแบบหนึ่ง พอไปโรงพยาบาลก็ปาดน้ำตาก็มีท่าทีอีกแบบหนึ่งก็ถือว่าเป็น สาม อาการของคุณอนุทินวันนี้ ที่แตกต่างกันหมดเลยนะครับอยู่ทำเนียบก็ดูนิ่งๆนะดูสงบปากสงบคำนักข่าวจะเข้าไปถงไปถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบอะให้พลเอกณัฐพลบิ๊กเล็กเป็นคนแถลงเข้าใจไหมฮะ พอไปไอ้แนวหน้าโอ้โหแกประกาศก้าวไม่สนทำปฏิญญาฉีปฏิญญาจบแล้วนะสันติภาพจบแล้วอ่ะพูดคำนี้เลยอ่ะ ไม่ใช่แค่ระงับนะจบแล้วนะแล้วประกาศว่าเราจะทำในสิ่งที่เราต้องทำ แล้วพอไปโรงพยาบาลแกก็ร้องไห้เพราะนั้นเนี่ยเออก็เรียกว่าแกมีหลายบทบาทเหมือนกันนะในสามช็อตเนี้ยนะนี่วันนี้ผมผมเป็นนักข่าวมาหลายปีติดตามนักการเมืองมาเยอะก็ก็ขอให้ดูเพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันจะจริงแน่แท้จริงขนาดไหนที่จะตอบโต้เขมรคือวันนี้ เบี่ยงคำมาเยอะนะเดี๋ยวก็ปฏิบัติการทางทหารเดี๋ยวก็บอกว่าต้องทำในสิ่งที่เราต้องทำเดี๋ยวก็บอกว่าระงับข้อตกลงเดี๋ยวก็บอกว่ามันจบแล้วสันติภาพเห็นไหมฮะมันดูเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสรุปจะเอายังไงกันแน่ คนก็สับสน นะ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือจะรบไหม จะตอบโต้ไหมจะเอาคืนไหม เออเอางี้เลยดีกว่าเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันเป็นการประดิษฐ์คำพูด มันเหมือนกับเป็นการสร้างเรตติ้งเหมือนกันเดี๋ยวผมกลัวว่าคนเขาจะหาว่าเป็นการสร้างละครน่ะนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะยิ่ง ยิ่งพูดแล้วก็ยิ่งสร้างความคาดหวังให้ประชาชนขนาดไหน แล้วถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ไม่ได้มีปฏิบัติการตอบโต้เอาคืนเขมรเนี่ยนะครับ สุดท้ายของจะเข้าตัวนะ สุดท้ายประชาชนก็จะบอกว่าเป็นอะไรฮะเป็นแค่น้ำลายใช่ไหม สุดท้ายก็จะบอกว่าเป็นแค่น้ำลายเพราะนั้น อันนี้ก็ผ่านมาวันกว่าๆแล้ว ก็มีเวลาอีกไม่กี่วันหรอกที่จะต้องปฏิบัติการให้เกิดขึ้นอย่างจริงจังนะครับไม่เช่นนั้นก็น้ำลายนะ นะเพราะนั้นเนี่ยนักการเมืองเนี่ยมันต้องดูที่การกระทำ มันจะไปดูที่คำพูดคำจาการอะไรอย่างอย่างเดียวเนี่ย อันนี้ก็คงไม่ได้ก็ต้องช่วยกันบอกต่อแล้วก็เรียกร้องกันออกไปนะครับเพราะวันนี้ผมอ่านในรายการ ยุคลชนข่าวช่องเนชั่นนะยี่สิบสองเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ไปเปิดดูกันได้นะตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีจนถึงสองทุ่มเนี่ยผมเห็นภาพหลักฐานของระเบิดของการวางของรั้วลวดหนามของวิธีการวางเนี่ยนะครับ มันมันไม่มีแล้วคือมึงต้องตอบโต้แล้ว นะมึงจงใจมึงตั้งใจเล่นงานทหารซะขนาดนั้นมึงจงใจมึงตั้งใจละเมิดข้อตกลงสันติภาพ นะแล้วมึงก็ตอแหลแล้วมึงก็บอกว่ามึงไม่ได้ทำมันเป็นระเบิดเก่ามึงบัดซบขนาดนั้นนะมึงโกหกได้แม้กระทั่งตัวของมึงเองอ่ะไปถามคนทั้งโลกแม่งไม่มีใครบอกหรอกนะว่าเป็นไอ้ระเบิดเก่าตกค้างมาตั้งแต่สมัยเขมรแดงตั้งหลายสิบปีก่อนแม่งสีโคตรใหม่เลยเขียวขจีเลยอ่ะ เขียวใหม่เลื่อมเลยอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงตอแหลกันได้ขนาดนี้ ถ้ายังไม่ตอบโต้เนี่ยก็คืออ่อนแอละก็คือหน่อมแนมละ นะเพราะมันตั้งใจเนี่ยเข้ามาสังหารทหารน่ะ นะแต่ว่าถ้ามึงไม่ตอบโต้กลับไปก็ถือว่าอ่อนแอละเพราะรอบนี้มันชัดเจนว่ามันไม่ได้เป็นแค่ความผิดพลงผิดพลาดมันตั้งใจมันจงใจชัดเจนนะคุณผู้ชมครับเพราะนั้นเนี่ยก็ช่วยกันเรียกร้องนะเราไม่ได้กระหายสงครามเราไม่ได้ต้องการความรุนแรงแต่ในเมื่อมึงลักลอบเข้ามาเพื่อจะมาฆ่าทหารเพื่อจะมาสังหารทหารขนาดนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับและช่วงท้ายของรายการหากชื่นชอบการนำเสนอข่าวสายยุคนนะครับก็สามารถซื้อแหนมได้นะฮะเป็นแหนมชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาได้เลยนะครับเป็นแหนมชุมชนของแท้จากอำเภอปัวบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองอร่อยแน่นะอร่อยแน่คุณภาพแน่นะครับ โรงงานขนาดย่อมๆนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นอร่อยมากของดีมากคุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมาเป็นแหนมหรือว่าจีนส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเนื้อหมูหนังหมูพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับของชุมชนของท้องถิ่นนะครับที่เรากล้าการันตีนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น เอฟ ซี แล้วนะครับสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับสดใหม่ผลิตสดใหม่อร่อยมากคุณผู้ชมครับอยากให้ลองกินกันจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับเพราะมันสุดยอดจริงๆสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นจีนส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาอย่าลืมครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ สุดยอดแหนมยุคนชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับนี่การันตีความอร่อยนะครับขายมา สามสี่ ปีนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้เรากำลังซุ่มนะครับทำโรงงานขนาดย่อมๆนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นอร่อยมากของดีมากคุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมาเป็นแหนมหรือว่าจีนส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเนื้อหมูหนังหมูพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับของชุมชนของท้องถิ่นนะครับที่เรากล้าการันตีนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น เอฟ ซี แล้วนะครับสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับสดใหม่ผลิตสดใหม่อร่อยมากคุณผู้ชมครับอยากให้ลองกินกันจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับเพราะมันสุดยอดจริงๆสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นจีนส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาอย่าลืมครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ สุดยอดแหนมยุคนชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับนี่การันตีความอร่อยนะครับขายมา สามสี่ ปีนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้เรากำลังซุ่มนะครับทำโรงงานขนาดย่อมๆนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นอร่อยมากของดีมากคุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมาเป็นแหนมหรือว่าจีนส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเนื้อหมูหนังหมูพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับของชุมชนของท้องถิ่นนะครับที่เรากล้าการันตีนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น เอฟ ซี แล้วนะครับสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับสดใหม่ผลิตสดใหม่อร่อยมากคุณผู้ชมครับอยากให้ลองกินกันจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับเพราะมันสุดยอดจริงๆสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นจีนส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาอย่าลืมครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ